สวัสดีครับ พบกับผมครับร้านป.รุ่งเรืองรถบ้านนะครับ วันนี้มีเกียร์ออโต้นะครับมานำเสนอลูกค้าคันนี้เป็น Toyota Tiger นะครับเกียร์ออโต้นะเครื่อง สามพัน นะครับเครื่อง สามพัน เป็นเครื่อง ห้า แอล นะรถขับดีมากเกียร์ออโต้คันนี้รถบ้านแท้ๆเลยภาษีปี หกแปด นะครับใครหารถกระบะเกียร์ออโต้ขับสะดวกสบายนะครับไม่ต้องเข้าเกียร์นะคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับนี่เหยียบเบรกอย่างเดียวนะครับเวลาติดไฟแดงคันนี้สบายนะครับเครื่องดีทนนะครับเครื่อง ห้า แอล ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมพามาชมตัวรถรอบคันนะครับ นี่ชัดๆเลยชัดๆเลยรถสภาพโคตรเดิมนะครับรถสภาพโคตรเดิมราคาผมบอกเลยแล้วกันนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยลูกค้าได้อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสภาพรถมันจะสวยแค่ไหน นี่บอกราคาเลยแล้วกันนะครับบางคน ลูกค้าหรืออาจจะดูไม่จบนะอาจจะรีคลิปอย่างเงี้ยแต่ว่าผมบอกราคาทุกคลิปอยู่แล้วนะครับรถสภาพตัวจริงคือสวยมากนะเป็น Toyota Tiger เนี่ย รถตามสภาพสีเดิมๆโรงงานเลยนะครับนี่ล้างขัดสีให้เรียบร้อยล้างขัด เงาวิบเลยนะครับ นี่รถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ ดูจากฝากระโปรงนะครับดูจากฝากระโปรงโคตรเก๋านะครับก็จะประมาณนี้เลยสีเดิมๆนะครับโรงงานเลย นะครับ นี่ ข้างหน้านะครับสวยๆงามๆเนียนๆนะครับ เริ่มเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนเลยครับของตัวรถนะเริ่มจากฝั่งซ้ายของตัวรถก่อนเลย นี่แก้มฝั่งซ้ายคือไร้รอยไร้ตำหนินะครับล้อก็เป็นล้อแม็กนะครับยางก็เหลือใช้ทั้งสี่เส้นนะครับนี่ ยางก็เป็นสองหนึ่งห้านะครับ ทับเจ็ดสิบขอบสิบห้านะคันนี้รถพร้อมใช้งานครับ รถเดิมๆภาษีหกแปดนะครับขับยาวๆเลยนะครับคันนี้ ก็จะประมาณนี้นะ นี่ให้ดูสภาพสีใกล้ๆตัวจริงคือสวยสวยกว่าในกล้องแน่นอนนะครับตัวจริงคือสวยกว่าในกล้องแน่นอน นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ สีเขียวอาจจะไม่ขึ้น ไม่ขึ้นกล้องเท่าไหร่นะครับแต่สีจริงคือสวยมากนะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเครื่อง สามพัน นะครับภาษีหกแปดนี่ ฝั่งซ้ายของตัวรถก็จะประมาณนี้เลย ให้ดูกันชัดๆช้าๆนะครับคลิปนี้ ใครหารถไปใช้งานสักคันนะครับคันนี้ตอบโจทย์นะ ลูกค้าจะเอาไปเข้าไร่เข้าสวน ขี้เกียจเข้าเกียร์เนี่ยเหยียบอย่างเดียวเหยียบอย่างเดียวเนี่ยหรือเดินทางไกลนะครับคันนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับประหยัดน้ำมันและอะไหล่หาง่ายโคตรมากๆเลยให้ที่หนึ่งเลยนะครับ เครื่องยอดนิยมอยู่แล้วนะครับของโตโยต้านะครับ อ่ากระบะก็จะประมาณนี้เลยกระบะ ไม่มีพงมีผุอะไรทั้งสิ้นนะครับให้ดูประตู ประตูประตู มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับมือเปิดเป็นโครเมียม ซับภายในประตู กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับเป็นกระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างก็เลื่อนไฟฟ้าได้นะครับ กระจกขึ้นลงได้กระจกขึ้นลงได้ทุกบานนะครับ เบาะอันนี้ก็จะเป็นแบบเขาใส่ที่หุ้มไม่เฉยเบาะจริงก็ก็จะมีนะครับก็จะประมาณนี้นะเบาะจริงเนี่ยเวลาเขาขึ้นลงมันจะได้แบบ เนื้อผ้ามันอาจจะได้ไม่ยุ่ยยี่นะครับเขาใส่รองไว้ดีครับดีดีเจ้าของดูแลดีนะครับ เจ้าของดูแลดีมากๆเป็นรถบ้านแท้ๆเลยคันนี้ นี่คอนโซลคอนโซลนี่ เขาใช้เขาใช้ขับไปแค่โรงเรียนนะครับโรงเรียนใกล้ๆบ้านนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้เลยสภาพภายในคือสวยงามนะครับเกียร์ออโต้เข้าง่ายปกติเข้าได้ทุกเกียร์ด้วยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมโรงงานเลยนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้นะ กระบะก็จะประมาณนี้เลย สวยๆงามๆเนียนๆล้อแม็กคัดซีสวย คัดซีสวยๆเลย นะครับสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับ ไฟตาไฟท้ายไฟถอยออกปกติทุกอย่างอ่ะสีจริงจะประมาณนี้เลยนะครับสีจริงจะประมาณนี้เลย นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ไฟทงไฟท้ายออกปกติทุกอย่างนะครับไฟถอยออกปกติฝาท้ายเนี่ยเป็นโครเมียมโลโก้โตโยต้าก็เป็นโครเมียมนะครับ มีบันไดกันชนท้ายมาให้ด้วยครบนะครับ แม็กไลเนอร์ก็มีแถมให้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ รถโคตรเดิมใครชอบรถเดิมๆนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์นะ ตอบโจทย์เลยเอาไปใช้งานยาวๆครับเครื่องพวกนี้น้ำมันเครื่องอย่าขาดน้ำอย่าขาดก็พอ เวลาเดินทางไกลขอแค่ดูน้ำมันเครื่องกับน้ำเช็คแค่นั้นครับอ่าอย่าลืมด้วยลมยางนะครับไม่มีลมยางแบนก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ <laughs> นี่เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมโรงงานปกติทุกอย่างนะครับ อ่าท้ายเดิมๆนะครับ แม็กไลเนอร์แถมมาให้ด้วยนะครับ อ่า ไฟท้ายออกปกตินะครับ ช่วงลงช่วงล่างดีนะครับแหนบแน่นๆโช้คแน่นๆนะครับ สีจริงจะประมาณนี้เลย อ่าสีจริงก็จะประมาณนี้เลย สีจริงก็จะประมาณนี้เลย นะครับ นี่ เป็นโครเมียมนะบันไดตัวนี้กันชนท้ายเป็นโครเมียมนะครับ นี่ นี่อาจจะมีเสียงคนวุ่นวายนิดหน่อยนะครับ เสียงวุ่นวายนิดหน่อยนะ ตัวนี้อ่า นี่ โลสติกเกอร์ก็ยังมีครบนะครับ สติกเกอร์มีครบนะครับยังอยู่ครบนะครับนะ นี่ Toyota Tiger Hilux นะครับ Hilux Tiger นะ กระบะก็จะประมาณนี้ดูใกล้ๆสีสวยเนียนๆนะครับ ไม่มีลมมีรอยอะไรทั้งสิ้นนะครับ คันนี้ นี่ฟิล์มก็สวยงามนะครับ บังแดดตัวนี้มีมาให้ครบนะครับกันศาสตร์บังแดดเขาเรียก ครับสติกเกอร์ข้างล่างก็มีมาให้ครบนะครับโลโก้ Hilux สามจุดศูนย์ ดี เป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้กระจกตัวนี้เลื่อนไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ เลื่อนไฟฟ้าด้วยเป็นโครเมียมด้วยนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นผมเสียบกุญแจไว้ก็จะมีสัญญาณกุญแจนะครับ ซับภายในประตูก็จะประมาณนี้ ไม่ช้ำเลยนะครับกระจกเลื่อนได้ปกติทุกอย่างนะครับนี่ก็จะเป็นเลื่อนเอาไว้เลื่อนกระจกนะครับ เบาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่เบาะนั่งสวยๆเนียนๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่า เวลามีด้วยแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นคันนี้ แอร์ออกนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับคันนี้การันตีเลยว่าเดิมมากๆนะครับ ให้ดูกันชัดๆนะ ช้าๆ สีสวยสดนะครับคันนี้ สีสวยและสดมากๆนะครับสีจริงก็จะประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าถามผมว่าตัวไหนที่ไม่สวยสำหรับรถคันนี้นะ ตัวนี้ ฝากระโปรงชี้เลยนะครับเพราะว่าผมจะเอาไปทำสีก็ได้แต่ผมอยากคงความเดิมของรถไว้ให้ลูกค้านี่นะครับประมาณนี้ ความเดิมมันต้องใช้เวลานะครับเดิมๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาทำไม่ได้นะทำไม่ได้นะต้องอายุการใช้งานเท่านั้นนะครับนี่อ่าประมาณนี้เลยนะครับ รถเดิมๆจริงๆรถเดิมๆจริงรถรถครูเขาขับไปโรงเรียนนะครับเนี่ย กระจังหน้าตัวนี้เป็นโครเมียมด้วยนะครับไฟตาก็คือขาวสะอาดสดใสนะครับรถพร้อมใช้งานเลยคันนี้โลโก้โตโยต้าก็เป็นโครเมียมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะภาษีปีหกแปดนะอ่ะ เดี๋ยวจับจับกล้องให้หน่อยเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงแล้วนี่ โอเค รถเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ขับง่ายนะครับผู้หญิงขับก็ได้ผู้ชายขับก็ได้นะครับ จะได้ไม่เกี่ยงกันนะเวลาใช้รถนะครับ เจ้าไปซื้ออันนี้คอยแน่คอยใส่รถเกียร์คอยขับบ่เป็นคันนี้เกียร์ออโต้ครับลูกค้าจัดให้อยู่แล้วครับเครื่อง ผมบอกเลยว่านี่หนึ่งนิ้วโป้สองนิ้วโป้เอาไปเลยครับ นี่รถโคตรเดิมนะครับสวยๆงามๆเนียนๆนะครับ ตำหนิมีตรงไหนไม่มีเลยครับเม็ดอาร์ค เดิมๆโรงงานนะครับ แผ่นเพจ นี่แผ่นเพจมีมาให้ครบนะครับนี่ซานเลย นี่โลโก้พวกนี้เขายังอยู่ครบนะครับ โมอกความปลอดภัยคำเตือนนะครับฝากระโปรง ถอยออกมาอีกนิดนึงฝากระโปรงเนี่ยโลโก้โตโยต้าเดิมๆครับเดิมๆบางๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ การแผ่นกันความร้อนนะครับแผ่นกันความร้อนมีมาให้ครบนะครับเครื่องสวยๆเดิมทุกอย่างเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังเครื่องโคตรเงียบโคตรนิ่งนะครับ มาเข้ามานี่ ตัวนี้เป็นระบบ เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส มีมาให้ครบนะครับ พวกนี้ดียังไง เอาไว้กันล้อล็อกนะครับ ขับหน้าฝนอย่างเงี้ยช่วยได้มากๆเลยนะครับเขาเรียก เอ บี เอส นะครับ น้ำไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับ ควันไม่มีนะครับ โตโยต้าขึ้นชื่ออยู่แล้วครับทนนี่นี่สุดยอดนะครับ นี่ดูน้ำนะครับ น้ำโคตรนิ่งนะครับนี่อยู่ประมาณนี้เลย ผมบอกเลยว่าเครื่องผ่านขับทางไกลได้สบายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดราคาแล้ว ขอดับรถก่อนนะครับ อ่ะผมเปิดราคาเลยแล้วกันนะครับ Toyota Tiger นะครับแคปคันนี้ เอาไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคาก็คุยกันได้นะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนจัดส่งได้ไม่สะดวกมา อยากดูรูปเพิ่มเติมหรือให้ส่ง location ให้ร้านเราตั้งอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอยางตลาดนะครับ ไม่สะดวกมาจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ จัดส่งทั่วประเทศไทยลูกค้าอยู่ไหน ส่งได้หมดนะครับ ส่งได้หมดนะครับ ฝากด้วยครับ ป.รุ่งเรืองรถบ้านนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หก เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า สาม สี่ สี่ สาม สี่ นะครับ แล้วก็ add ไลน์ผมขึ้นเลยโทรมาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ขอ location ได้นะครับ แล้วก็ Facebook ผมผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ